กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนที่น่า รักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมพีสังโฆในช่องสังโฆ Channel x ทู ครับทุนหกสิบเอ็ดบาทครับมา ดูกันครับรอบฝากเข้ามารอบนี้รอบที่สามครับกับการเริ่มต้น bet สองกันเลยครับผม ช่วงนี้นะก็ทุนน้อยก็ ก็ถือว่าปั้นยังพอใช้ได้ครับมาอยู่มาดีอยู่นะครับนะ ใครที่เพิ่งเข้าใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่ม ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยนะครับมา ดูกันลุ้นกันยาวๆครับ คอนเซปต์ช่องนี้ไม่มีอะไรบ้างครับแตกพันหยุดก็เพียงพอแล้วครับผมสวยดีอย่างนี้มาเด้ อะไรต่ออะไรเข้าครับอือหือเดือนซ้ายม่วงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมา อือหือนำเงินไปครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับฝากติดตามอีกสองช่องของผมนะครับนโมเก้าสิบเก้า วี ทู แล้วก็สังโฆ Channel x วัน ครับอู้หูเดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวมีเกมใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆไปลงที่ช่องสังโฆ Channel x วัน ก็ฝากเพื่อนๆติดตามไลค์แชร์ไว้เลยเจสวยครับบายติดอย่างนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ ไปกันต่อยาวๆครับดีดสี่ร้อยนะครับโอ้โห bet สองแตกโคตรโหดครับ โอเคได้เรื่องครับโคตรเอาอะ ไปครับ bet แปดเลยยัดไปครับ ดูกันยาวๆครับ เจมา ไม่มาครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ไหลมาไม่เข้าครับ เลื่อนซ้ายโอ้โห bet แปดจะแตกพันไหม ดูกันหน่อยดูกันหน่อยสำหรับใครนะครับมีเกมใหม่ๆหรือเทคนิคการเล่นดีๆนะครับก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับทั้งหน้าไมค์หลังไมค์เนาะเกมไหนมาแรงมาดีอยากให้ผมทดลองเล่นทดสอบเล่นก็ หลังไมค์มาได้ขอกันเข้ามาได้ครับผม สวยดีอย่างนี้ ไปกันต่อครับ เน้นๆไป มาเด scatter เข้ามาที่เรียบร้อยครับที่ bet แปดครับอย่าดูถูกนะครับ bet แปดนี่รอมาแตกพันนี่หลายรอบแล้วนะครับนะ ดูกันยาวๆครับ แดงน่าจะมาครับ แดงไปก่อนขอคิวช่องแรกครับ ยังไม่เข้า ยังไงครับช่องสามมา โอ้โหเกินไป มาดิ bet แปด จริงๆ bet แปดต้องสองสามร้อยขึ้นเลยนะ โอ้โหแต่รอบนี้มาไม่ค่อยดีเลยเพื่อนๆ โอ้เกินไปจาน <laughs> โอเคครับเงินเรามารวม ห้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ครับไม่ประทับใจสักเท่าไหร่เลย ก็ไปกันต่อครับ bet แปดแตกพัน แต่ดูทรงเหมือนต้องจะฝากอีกรอบเลย ทรงไม่ค่อยดีแล้ว ดูกันยาวๆครับช่องสองไม่มาครับ มาดิ อย่างไง โอเคเลื่อนซ้ายต่อ อือหื ร้อยเปอร์เซ็นต์ scatter เข้าเป็นที่เรียบร้อย โอเคจัดมา สิบหมุนครับ อือหือยังไม่มาเลย บึมบึมไปครับสี่หมุนมา สามหมุนส่งกันหน่อยโอเคเลื่อนต่อครับ อือหือสองหมุนครับผมยังไง เลื่อนซ้ายเคร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเกี่ยวช่องสองมา โอ้โหไม่เข้าครับหนึ่งหมุนมาสุดท้ายครับ ช่องสามมาสิบสวยงามไปดีครับจานร้อยเปอร์เซ็นต์แบบบืมบัมซัมเบ้ติดอะไรต่อครับอู้หูวี โอเคค่อยอืมค่อยๆแตกไล่ขึ้นไปเรื่อยๆครับมา ได้เรื่องครับได้เรื่องครับ ลุยกันต่อครับผม สวยครับโอ้โหเป็นแปดรอบนี้มาดีจัดครับ มา โอเคถือว่าใช้ได้ครับแตกมาสองร้อยหกสิบกว่าบาทครับก็ขออนุญาตนะครับก็ ไปกันเลย กดต่อไปต่อยาวๆครับ อืมมาลุ้นอะไรเข้าไหมครับ วายติดแดงร้อยเปอร์เซ็นต์ไปดีครับทางค่าด้านครับ สองหนึ่งเจ็ดจุดหกศูนย์ ครับโอ้โหสวยจริงไรจริงครับ โอเค สองร้อยเจ็ดสิบครับขึ้นเจ็ดร้อยแล้วก็ยัดเลยครับ เป็นสิบ ดูกัน จะมาไหม อะไรเข้าต่อ โอเคมีลุ้นครับเคช่องแรก สวยงามไหมครับอะไรต่อมา จริงๆเพื่อนๆเล่นเกมไหนแตกมาดีก็อย่าลืมแคปแล้วก็ส่งมาให้ผมดูด้วยนะมาขิงกันได้นะมาอวดกันได้นะครับ จะส่งมาที่เพจน้ำโมก็ได้นะครับหรือสังโฆได้หมดเลยนะครับนะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยอีกสองช่องของผมนะครับสังโฆ Channel x2 แล้วก็ เอ้ยสังโฆ Channel เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ ทู แล้วก็น้ำโมเก้าสิบเก้า วี ทู เนาะเดี๋ยวเดือนหน้าผมมีคอนเทนต์เกมใหม่ๆแน่นอนครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมได้ติดตามกันนะครับนะ มาดูกัน เล่นช่วงเช้าสายๆนี่แหละ เผื่อมันจะมาดีครับ เดินต่อครับ ยังไม่เข้าครับ เลื่อนมา โอ้โหนิ่งจัดเลย ไหลมาครับผม โอเคครับ scatter เข้าเป็นที่เรียบร้อยครับสิบหมุน จัดมาหน่อยครับ จะบึ้มบัมซัมเบ้ไหม ไหลต่อไหม หวายติดอย่างนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับสวยงามสองสี่ศูนย์แตกผ่านเป็ดที่เรียบร้อยอุ้ยแตกอีกพันสี่ครับสวยดีอย่างนี้ก็ยัดไปเคติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเจ็ดร้อยยี่สิบดีดพะสามพันบาทครับตอนนี้โอ้โหมาโคตรดี โอ้โหเอาเรื่องครับ เอ้ย อารมณ์เหมือนไปดูดคนอื่นๆมาแล้วมันมาแตกแบบ เกลือๆเสร็จแล้วมันมาแจ็คพอตแตกที่ผมอ่ะโอ้โหของจริงครับอย่างนี้ โอเคสองร้อยสี่สิบครับไหลต่อบึ้มไป อือหือสี่หมุนมา สามหมุนมาครับผม อุ้ยยังไม่เข้าครับ สวยงามไปดีห้าร้อยสี่สิบไหลลงมาหน่อยครับโอเค เงิน big win ไหมครับห้าสี่ศูนย์ครับ ไปกันต่อครับโอ้โหแตก สี่พัน พระเจ้าช่วย โอ้ยังโหดครับ bet ยี่สิบมาเข้าช่วงท้ายนะ โอ้แตก สามพัน ครับโอเคก็คงต้องจบต้องพอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับทุนหกสิบเอ็ดบาทนะครับจบ สี่พัน กับอีกเจ็ดสิบสองนะครับ ใครที่ชอบฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่สังโฆนะครับผมโอเคครับผมอย่าลืมกดติดตามไลค์แชร์ช่องวิดีโอของผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารทุกกิจกรรมการแจกทุนครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆบ๊ายบาย